สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วครับตี๊ปนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องการกรีดยางผ่าแล้งนะครับ ก็ กรีดยางผ่าแล้งนะครับ ว่าเราสามารถกรีดได้ไหมนะครับ ก็คลิปนี้มีคำตอบนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ในการกรีดยางผ่าแล้งนะครับ ก็คือ เราสามารถกรีดได้นะครับ ใน ในต้นยางที่มีอายุค่อนข้างมากแล้วนะครับ ในต้นยางที่แก่แล้วนะครับ แต่ถ้าต้นยางสาวหรือต้นยางอ่อนอยู่นะครับ เราควรพักไว้นะครับ ในฤดูผลัดใบนะครับ แต่ต้นยางที่ แก่แล้วนะครับ ก็คือประมาณสัก อายุสักสิบ สิบห้าปีขึ้นนะครับ ก็สามารถกรีดได้นะครับ แต่บางแต่ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าบางคนเขา เขากรีดกรีดด้วยหรือเปล่านะครับ ว่ายางอ่อนกรีดด้วยหรือเปล่า แต่ผมก็ไม่เคยกรีดนะครับ ตอนที่ยาง ยางของผมยางอ่อนอยู่นะครับ แต่หลังจากที่ต้นยางผมเริ่มมีอายุที่มากขึ้นนะครับ ผมก็กรีดผ่าแล้งมาตลอดครับ ผม กรีดมา สามสี่ ปีแล้วครับ ก็ไม่มีผลกระทบอะไรนะครับ ก็กรีดได้นะครับ แต่ ต้นยางเขาจะ จะให้ปริมาณน้ำยางที่ ไม่เยอะเหมือนเดิมนะครับ ก็คือให้ตามกำลังที่เขาให้นะครับ เพราะเพราะว่ายางเขาต้องการสารอาหารนะครับ ที่ผลัดใบนะครับ ที่ต้องการสารอาหารไปสร้างใบใหม่นะครับ แต่เขาก็จะให้ตามที่สมควรนะครับ แต่ต้นยางแก่นะครับ ก็คือมันก็จะออกในปริมาณมากอยู่แล้วนะครับ แต่มันก็อาจจะลดมาสักครึ่งหนึ่งนะครับ แต่มันก็กรีดได้นะครับ คือกรีดได้นะครับ ผมก็กรีดผ่าแล้งมาตลอดนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในต้นยางอ่อนนะครับ แต่ต้นยางอ่อนนะผมผมก็ไม่รู้นะครับว่า บางคนเขากรีดหรือเปล่านะครับ แต่ตอนที่ผมต้นยาง ต้นอ่อนอยู่นะครับ ผมไม่เคยกรีดนะครับ แต่ถ้าต้นแก่แล้วผมผ่าแล้งมาตลอดนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ กรีดจนจบฤดูกาลนะครับ แล้วขึ้นฤดูกาลใหม่ ก็ยังกรีดได้นะครับ ต้นยาง แก่มักจะไม่ค่อยเป็นปัญหานะครับ แต่ส่วนมากต้นยางอ่อนนะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับ เวลาต้นยางอ่อนในฤดูผลัดใบไปแล้วนะครับ จะมีโรคตายนึ่งมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วน้ำยางจะไม่ไหลเหมือนเดิมนะครับ ในต้นยางอ่อนครับ น้ำยางจากที่เคยไหล ไหลปกตินะครับ ไหลตามมีดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในหน้าแล้งในบางต้นนะครับ จะมีอาการซึมออกมา นั่นคือสัญญาณของการตายนึ่งนะครับ นั่นนะครับ คือว่าต้นยางอ่อนเราควรพักนะครับ ถ้ามันเริ่มซึมเริ่มออกน้อยนะครับ ควรพักไว้นะครับ ก็ผมจะมาพูดแค่นี้นะครับ ผมก็การกรีดผ่าแล้งไม่มีปัญหาอะไรนะครับ กรีดได้ทุกปีนะครับ กรีดในต้นยางที่ มีอายุมากแล้วนะครับ ก็คือ สิบห้า ปีเอาโอเคครับ คือประมาณ สิบห้า ปีก็ผ่าแล้งได้นะครับ คือแต่เราก็ควร อย่าไปซ้ำมันมากนะครับ ว่าสมมุติว่าเรากรีด จากแต่ก่อนเรากรีด สองจุดหนึ่ง นะครับ ในอันฤดูแล้งแล้วนะครับ ก็คือ เรามากรีดวันเว้นวันเอานะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องไปซ้ำมันนะครับ คือ ให้ได้แต่เงินพอใช้นะครับ ได้แต่เงินพอใช้ใน ฤดูที่ ที่แล้งนะครับ ฤดูแล้ง เราจะมาไปเอาเหมือนที่ฤดูฝนไม่ได้นะครับ ฤดูที่ยังไม่แล้งนะครับ เราจะไปเอาแบบนั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันไม่มีสารอาหารอะไรเลยนะครับ เพราะว่าดินก็แล้งหมดแล้วนะครับ ผมก็ใช้วิธี ช่วงแล้งนะครับ ผมก็กรีดวันเว้นวันเอานะครับ ในฤดู ผลัดใบนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ก็มาพูดเรื่องการกรีดยางผ่าแล้งนะครับ ก็กรีดได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ผมทดสอบมาแล้วนะครับ จากการทดสอบของผมนะครับ สามสี่ ปีนะครับ สี่ ปีนะครับ ผมก็กรีดได้ตลอดนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็มันไม่มีปัญหาเรื่องการช็อตเงินด้วยนะครับ ถ้า เราไม่ได้กรีดเราก็ไม่มีเงินใช้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปหางานการอย่างอื่นทำนะครับ ก็ มันก็อาจจะช่วยได้นะครับ การกรีดผ่าแล้งนะครับ ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ